สวัสดีค่ะ เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ YouTube ช่องสอนสร้างเว็บไซต์ง่ายๆ by โค้ชเปิ้ลนะคะ วันนี้โค้ชเปิ้ลจะมาแบ่งปันว่าทำไมทุกสาขาอาชีพจำเป็นจะต้องมี digital card นะวันนี้หลายคนยังไม่ทราบนะคะว่า digital card คืออะไร ดูกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของโค้ชเปิ้ลนะคะ digital card ก็เปรียบเสมือนนามบัตรแนะนำตัวเองผ่านโลกออนไลน์นะคะ เราสามารถที่จะแนะนำว่าเราคือใครอยู่ที่ไหน มีความสามารถด้านอะไรนะคะ ประกอบธุรกิจอะไรขายสินค้าอะไรหรือมีบริการอะไร เพื่อดึงดูดความสนใจผู้ที่ต้องการติดต่อหาเราในด้านนั้นๆนะคะ สามารถติดต่อหาเราได้โดยตรงด้วยความเต็มใจนะคะ นั่นก็คือการหาลูกค้าบนโลกออนไลน์ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตื้อง้อขอขายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเราจำเป็นจะต้องสร้างนามบัตรดิจิตอลของเรานะคะ เพื่อให้ผู้คนบนโลกออนไลน์รู้จักนะคะ สมมุติว่าท่านมีอาชีพเป็นทนาย ทนายมีเยอะแยะมากมาย แต่จะทำยังไงให้คนติดต่อเรามานะคะ เพื่อที่จะจ้างให้เรานั้นว่าความคดีให้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการโปรโมตตัวเราเองด้วย digital card หรือนามบัตรดิจิตอลนะที่จะช่วย support นะคะ เสริมอาชีพที่ท่านกำลังทำอยู่ หรือเสริมธุรกิจที่ท่านกำลังทำอยู่ ให้ผู้คนบนโลกออนไลน์รู้จักท่านนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะมีนามบัตร digital card นะคะ สามารถสอบถามโค้ชเปิ้ลเพิ่มเติมมาได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวโค้ชเปิ้ลจะวางลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกลิงก์สอบถามโค้ชเปิ้ลมาได้ตลอดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ